สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์เช่นเคยนะครับ Isuzu D-Max คันนี้ ก็มีประวัติที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงฮะว่า เงินครึ่งแสนกว่าที่เสียไปแล้ว อาการเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผม นายบุญมีใจเที่ยงมาจากกรุงเทพครับ ไอ้เครื่องรถผมอะมันกินน้ำมันเครื่อง แล้วไปทำไปฟิตเครื่องมาแล้ว หมดไป60,000กว่าบาท อาการก็ยังกินน้ำมันเครื่องเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม
แล้วกลับไปที่เก่าเขาว่าไง
ก็ ตอนนี้เขาก็บอกว่า ปั๊มอ่ะเสื่อมกับบูชมีปัญหาทำให้เกิดกินน้ำมันเครื่อง
มันเกี่ยวคนละเรื่องกันเนี่ย
ก็ เขาก็ให้ไปหาข้างนอกครับ
ร้านเช็คปั๊ม
ทำปั๊มมัมแล้วก็ ช่วงเช้าอ่ะเวลาสตาร์ทเครื่องมันก็ดังแก๊ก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 แต่เวลาวิ่งวิ่งไปมันก็จะหายไปเลย
หายไป
ประมาณนี้ครับที่ใช้อยู่
ดังทุกครั้งสตาร์ทเปล่า
แล้ว
หรือดังเฉพาะช่วงเช้า
ทุก ช่วงเช้าเปิดออกมาก็คือสตาร์ทเครื่องมันก็ดังแก๊ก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 แต่เวลาวิ่ง วิ่งวิ่งไปก็จะไม่มี
ก็เลยติดตามโครงการมาจากทางไหนฮะ
ก็ผมจะดู YouTube ครับของอาจารย์ใหญ่ ก็ดูอย่าดูหลายคลิปแล้วเหมือนกัน
ความคาดหวังประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่มา
ถ้ามาก็ต้องร้อยแล้วล่ะ <laughs> ถ้ามานี่คงต้องร้อยแล้วอาจารย์
ต้องทำใจนะ
ครับ
เขาก็ซ่อมหมดแล้วไง60,000 กว่า
ครับ
ไม่รู้จะซ่อมอะไรให้ยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบ รถยนต์คันนี้ดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ หมดไป60,000 กว่าวิ่งได้กี่กิโล
60,000กว่า ตอนนี้ที่ฟิตมาก็วิ่งได้30,000 โล
น้ำมันเครื่องหายเยอะไหม
น้ำมันเครื่อง10,000 โล ใช้ไป4,000 โลก็หายละ
หายประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่โลแล้วครับ โลขีดโล
ไม่ใช่หมายหาถึงกึ่งลิตรครึ่งลิตร1 ลิตร
อันนี้
ต้องเติมเพิ่มอ่ะ
ต้องเติมเพิ่มขวดหนึ่งครับขวดลิตรอะครับขวดประมาณนี้ครับ
4,000 โลต่อ1
ขวด
ลิตร
ครับผม
โอเค อ่ะสตาร์ทเครื่องเลยฮะ เสียงเครื่องยนต์ไม่เพราะนะฮะ มีการเหวี่ยงด้วย อีก1 ชั่วโมง ได้กลับบ้าน อีซูซุหลังจากเข้าร่วมโครงการ เพื่อสิ่งแวดล้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ การทดสอบภาคสนาม แล้วก็ เราจะดูรถยนต์คันนี้นะครับภายถึงกำหนดถ่ายมันเครื่องงวดต่อไปว่ามันเครื่องจะยุบอีกหรือเปล่า ก็ ไปฟังข่าวดีจากเจ้าของรถแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้หรอก อ้าวหลังจากขับทดสอบภาคสนามแล้วเป็นยังไง
เมื่อกี้ขับลอง test ดู กำลังของรถแรงขึ้น แล้วก็การเข้าออกเกียร์นี้ smooth ขึ้นครับ แล้วก็การตอบสนองของ ไอ้คันเร่งกับเกียร์ก็จะดีขึ้น กว่าเดิมครับ อันเดิมก็จะอืดหน่อย ก็กว่าจะรอบจะขึ้นกว่า ความแรงจะมานี้ต้องรอ ครับ
ต้องรอ ตอนนี้ไม่ต้องรอละ
ต้อง <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้ว
ถ้ามีกิ๊กเนี่ยแฟนจับได้เนี่ยหนีได้สบายเลยนะ
อันนี้ โอ้อันนี้ได้สบายแล้ว <laughs>
ส่วนน้ำมันเครื่องหายนั้นผมได้แนะนำน้ำมันเครื่องซินเทียม800ของปีโตนาให้แล้วนะ
ครับผม
ทำตามนั้น เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้สมาชิกดูนะครับเราจะใช้ น้ำมันเครื่องตัวไหนแก้ไขปัญหาน้ำมันเครื่องหายในรถยนต์คันนี้ แล้วเจ้าของรถ ใช้ไปแล้วผลเป็นอย่างไรช่วยรายงานมา ในห้องให้สมาชิกได้รับรู้ด้วย
ได้ครับ
นะ อ้าวอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ใช้ดีแม็กที่หมดไปครึ่งแสนกว่า
โอ้โห ตรงที่นี้ก็เป็นที่ทางออกอีกทางหนึ่งให้กับ ทุกคนที่ใช้รถนะครับ ก็มาลองได้เลย ไม่ต้องลองครับ มาได้เลยครับ ที่อาจารย์ใหญ่จูนนิ่ง ตาคีนะครับ
ครับ
มาลองดูครับ ครับ ขอบคุณครับ
หรือปรึกษาใน Facebook ชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับผม
ชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์
ครับผม
เราจะมีอาจารย์ช่างทั่วประเทศคอยแนะนำ แนวทางการประหยัดค่าซ่อมบำรุงรักษาให้
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวท้ายนะรถยนต์คันนี้จะใช้น้ำมันเครื่องเบอร์อะไรใช้คู่กับอะไรนะครับ